อื้อหือ
ลอง
ยัง
ตอนแรกที่ดูที่มือแอดรู้สึกว่าถ้าลงหน้าเขาจะต้องขาวป่ะ
ใช่
ใช่
พอดูอย่างเงี้ยอ่ะหันไปดูกับข้างเนี้ยที่ยังไม่ได้ลงเห็นป่ะ ไม่ได้ดูโอเวอร์อะไรเลยนะเห็นไหม
เออ
อืม
ตอนที่อยู่ที่บีบที่มืออะรู้สึกทุกคนอุ้ยมันจะขาวเลยไหมเนี่ยอะไรเงี้ยแต่พอลงไปเห็นไหม
อันนี้อันไหนพี่ตัว
primer
primer primer
นะคะ
เดี๋ยวผมลอง
Primer มีสีเดียวใช่ไหมครับ
primer ใช่ค่ะ primer ไม่ใช่รองพื้นนะคะ ตัว primer ไม่ใช่รองพื้น
ใช้ก่อนรองพื้น
อ่ะเอาเอาที่เอาที่มือพี่ก่อน
คุณปัญคุณปัญญาพรบอกให้ให้แบงค์ลองไปไปไหน
ได้
มันเป็นยังไงมันชื้นชื้น
แบงค์ทำหน้าพริ้มพริ้ม
เออ
เอ้ย
โอเคอะ
ทำหน้าน่ารัก
หน้าสว่างเกลี่ยเกลี่ยมองไม่เห็น
มันแห้งมากเลย
ดูบีบออก
หันหน้าไปดูดิ ให้เพื่อนดูดิ
เออเห็นไหมดูดีเลย
ดูสว่างขึ้นเลยอ่ะ
อืมชอบชอบ
ดูเรียบแล้วดูแบบไม่โอเวอร์อะ
จริงเหรอ
แป้งปกติแบงค์ทาแป้งแข็งไหม
อืม
แบงค์ก็เอาอันนี้ลงนิดนึงแล้วก็ทาแป้งฝุ่นก็ได้มาพี่เดือนลอง
กระจกนั่นไงกระจก เออ นี่ดูไม่ออกเลยนะว่าทา นี่ลองลองพื้นแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ